สู้ไม่ไหวจริงๆ
จ้ามาก
ค่ะ
ตกใจ เต้นเผื่ออีกคนนึง
อ๋อ
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาได้จากพวกเรานะคะในรายการ
สมาคมเมียจ๋า
ตกใจด้วย
วันนี้เมียตลาดขอลา1วันนะคะ
นี่ไงเหตุผลไงนี่ไงเหตุผลไง
ต้องเต้นแรง
เจ้ต้องเต้นแรงเสียดายวันนี้น้องไม่มาไม่งั้นพี่จะเข้าห้องผ่าตัด ทำศัลยกรรมให้คุณผู้ชมนี่เอามาดูนี่
ว้าว
ผ้ากันเปื้อนเมียจ๋า
คนอยากได้เยอะนะ
นะคะว่าได้แล้วนะคะ เราก็เลยเอาผู้โชคดีเนี่ยมาเผยโฉมให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าได้แล้วใส่แล้วงี้เห็นไหมทุกคนใส่เรียบร้อยยินดีด้วยนะคะเมื่อไหร่ถ้าเรามีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้อีกจัดไหมจัดไหม
น่ารัก จัดสิ เดี๋ยวเราจัดกิจกรรมอีกเรื่อยๆ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจกันครับ
เราจะคอยอัปเดตกิจกรรมดีๆแน่นอนนะคะต้องติดตามชมสมาคมเมียจ๋าเป็นประจำนะคะ
ถูกต้องค่ะมาถึงเรื่องของเราในวันนี้กันบ้างดีกว่า
เอายังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เจ๊
มากกว่าตัวหนึ่งด้วยค่ะ
ตุ๊กแกถ้ามากลางวันแสกๆแบบนี้ เกรงว่าจะไม่เป็นผลดีขอลากลับบ้านดีกว่าทำงานไม่ได้แล้วค่ะวันนี้
อยู่จัดหน้าพี่ไปกับพี่แม่ไปด้วยพี่ไปด้วยกลับมาด้วย
ไปไหน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนอย่ามาก่อน
รีบไปไหนล่ะ
แหม ตกใจทำไมตุ๊กแกร้องเองแค่นี้กลัวเหรอ
โบราณถือ
โบราณเขาบอกว่าถ้าตุ๊กแกร้องตอนกลางวันมันเป็นลางบอกเหตุร้ายจะเกิดเรื่องไม่ดี
เคยได้ยินมาเขาบอกว่าถ้าจิ้งจกร้องทักห้ามออกจากบ้านด้วย
ใช่ปะตุ๊กแกด้วย
อันนี้ตุ๊กแกเลยนะ
ด้วย
คนโบราณเขาบอกว่าถ้ามีเสียงสัตว์เนี่ยก็จะเป็นการบอกเหตุ
โอ้ยอีกอย่างหนึ่งได้ยินจากปู่ย่าตายายบ่อยๆว่าความฝันเนี่ยก็ถือว่าเป็นลางบอกเหตุได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าใช่ไหมโอ้ยยังตีเป็นตัวเลขได้อีกนะวุ้นจะบอกให้
ถ้าอยากรู้เรื่องนี้นะถามลุงคนนี้ดีกว่าอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาค่ะ
ลงมาแล้วลง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ช้าง
ยังไงคะอาจารย์ความฝันเนี่ยสามารถบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ยังไงบ้าง
อ้าวก็มีนะ จริงๆเขาเรียกว่าเป็นฝันที่เป็นลางบอกเหตุ บางคนก็ฝันแม่นฝันไม่แม่นอะไรแบบนี้ก็มี
แต่บางคนก็อย่างนี้นะ พอฝันแล้วมันเยอะไงอย่างเจ้เป็นบ่อย
ฝันเป็นเรื่อง
ฝันเป็นเรื่องเป็นราว สนุกเฮฮาเลยดูมีความสุขตื่นมาลืมว่าฝันว่าอะไร
จำไม่ได้จำความฝันไม่ได้
แต่บางทีวุ้นก็เป็นเหมือนพี่หนุ่มแหม่มเหมือนกันนะเคยได้ยินมาเกี่ยวกับก่อนนอนเรากินเยอะหรือว่าเครียดเกินไปก็เลยเก็บไปฝันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จริงๆความฝันเนี่ยนะครับที่มันจะเอามาทายได้เนี่ยนะจะเอามาเป็นแบบลางบอกเหตุ หรือว่าจะมาทายเป็นตัวเลขอะไรแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยต้องแยกออกก่อนนะความฝันหลักๆมันมีอยู่3สาเหตุด้วยกันสาเหตุแรกเนี่ยนะครับก็มาจากเรื่องของความเครียด อย่างคุณตั๊กเนี่ยอาจจะส่องกระจกแล้วเครียดปุ๊บเนี่ย
ก็ฝันร้ายไปเลย
กลางคืนก็เก็บไปฝันแล้วนะครับ
เครียดเรื่องอื่นเปล่า
เครียดไงว่าทำไมเราสวยอย่างนี้สวยเกินไปกุ้มใจจริง
ๆหรือบางคนแบบทำงานนะครับ เจอเจ้านายตำหนิต่อว่ามาเนี่ย
ก็เครียดเนาะ
เครียดปุ๊บเนี่ยกลางคืนก็แบบเอาไปฝันว่าตกงานอะไรแบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ยไม่ถือว่าเอามาตีเป็นตัวเลขหรือเอามาทำนายไม่ได้
ไม่ได้
แบบประเภทที่2เนี่ยนะครับก็คือว่าในเรื่องของความฝันเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับในลักษณะของทางกายภาพของเราบางคนเนี่ยอาจจะแบบออกกำลังมาเยอะเหนื่อยเนี่ยกลางคืนไปฝันว่าวิ่งต่ออะไรเงี้ยนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นฝันที่ไม่สามารถเอามาใช้ในการทำนาย
ได้
หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็มีก็ไปแค่เจ็บป่วยไม่สบายแล้วก็ฝันร้ายอะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็ใช้ไม่ได้ดังนั้นถ้าเกิดเราตัด2อย่างแรกออกไปเนี่ยเครียดก็ไม่ได้เครียด
อาหารก็ไม่ได้
อาหารการกินก็ปกติชีวิตก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรแล้วอยู่ดีฝันเนี่ยไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นฝันที่บอกเหตุแล้วก็บางคนจะมาตีเป็นตัวเลขอะไรแบบนี้
ทำนายได้
ครับ
อันนั้นมีทั้งแบบที่ทำนายได้และทำนายไม่ได้คุณผู้ชมอาจจะงงว่าอ้าวแล้วมาพูดทำไมก็เราจะพูดในเรื่องที่ทำนายได้เพราะฉะนั้นการที่จะพูดเนี่ยข้อมูลมันเยอะคุณผู้ชมค่ะปากกากระดาษเตรียมไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะบอกว่าฝันแบบไหนต้องตีเป็นอะไรตายแล้วมีช่วงหน้าสักครู่
โอ้ย
ไม่ไหวจริงค่ะ
ตกใจเต้นเผื่ออีกคนนึงเอาสวัสดีค่ะ
กลับมาได้จากพวกเรานะคะในรายการสมาคมเมียจ๋า
ตกใจด้วย
วันนี้มีตลาดขอลา1วันนะคะ
นี่ไงเหตุผลไงนี่ไงเหตุผลไง
ต้องเต้นแรง
เจ้ต้องเต้นแรงเสียดายวันนี้น้องไม่มาไม่งั้นพี่จะเข้าห้องผ่าตัด ทำศัลยกรรมให้คุณผู้ชมนี่เอามาดูนี่
ว้าว
ผ้ากันเปื้อนเมียจ๋า
คนอยากได้เยอะ
นะคะว่าได้แล้วนะคะเราก็เลยเอาผู้โชคดีเนี่ยมาเผยโฉมให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าได้แล้วใส่แล้ว
น่ารักด้วย
เห็นไหมทุกคนใส่เรียบร้อยยินดีด้วยนะคะเมื่อไหร่ถ้าเรามีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้อีกจัดไหมจัดไหม
จัดสิเดี๋ยวเราจัดกิจกรรมอีกเรื่อยๆไม่ต้องน้อยอกน้อยใจกันครับ
เราจะคอยอัปเดตกิจกรรมดีๆแน่นอนนะคะต้องติดตามชมสมาคมเมียจ๋าเป็นประจำนะคะ
ถูกต้องค่ะมาถึงเรื่องของเราในวันนี้กันบ้างดีกว่า
เอายังไง
เ
ฮ้ย
โอ้โห
เจ๊
มากกว่าตัวหนึ่งด้วยค่ะ
ตุ๊กแกถ้ามากลางวันแสกๆแบบนี้เกรงว่าจะไม่เป็นผลดีขอลากลับบ้านดีกว่าทำงานไม่ได้แล้วค่ะวันนี้
อยู่จัดหน้าพี่ไปกับพี่ไปด้วยกลับไป
ไปไหน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนอย่ามาก่อน
รีบไปไหนล่ะ
แหมตกใจทำไมตุ๊กแกร้องเองแค่นี้กลัวเหรอ
โบราณถือ
โบราณเขาบอกว่าถ้าตุ๊กแกร้องตอนกลางวันมันเป็นลางบอกเหตุร้ายจะเกิดเรื่องไม่ดี
เคยได้ยินมาเขาบอกว่าถ้าจิ้งจกร้องทักห้ามออกจากบ้านด้วย
ตุ๊กแกด้วย
อันนี้ตุ๊กแกเลยนะ
ด้วย
คนโบราณเขาบอกว่าถ้ามีเสียงสัตว์เนี่ยก็จะเป็นการบอกเหตุ
โอ้ยอีกอย่างหนึ่งได้ยินจากปู่ย่าตายายบ่อยๆว่าความฝันเนี่ยก็ถือว่าเป็นลางบอกเหตุได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าใช่ไหมโอ้ยยังตีเป็นตัวเลขได้อีกนะวุ้นจะบอกให้
ถ้าอยากรู้เรื่องนี้นะถามลุงคนนี้ดีกว่าอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาค่ะ
เย้ ลงมาแล้วลง
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้วันอังคารอาจารย์ช้าง
ยังไงคะอาจารย์ความฝันเนี่ยสามารถบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ยังไงบ้าง
อ้าวก็มีนะจริงๆเขาเรียกว่าเป็นฝันที่เป็นลางบอกเหตุ บางคนก็ฝันแม่นฝันไม่แม่นอะไรแบบนี้ก็มี
แต่บางคนก็อย่างนี้นะ พอฝันแล้วมันเยอะไงอย่างเจ้เป็นบ่อย
ฝันเป็นเรื่อง
ฝันเป็นเรื่องเป็นราว สนุกเฮฮาเลยดูมีความสุขตื่นมาลืมว่าฝันว่าอะไร
จำไม่ได้จำความฝันไม่ได้
แต่บางทีมันก็เป็นเหมือนพี่หนุ่มแหม่มเหมือนกันนะเคยได้ยินมาเกี่ยวกับก่อนนอนเรากินเยอะหรือว่าเครียดเกินไปก็เลยเก็บไปฝันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จริงๆความฝันเนี่ยนะครับที่มันจะเอามาทายได้เนี่ยนะจะเอามาเป็นแบบลางบอกเหตุ หรือว่าจะมาทายเป็นตัวเลขอะไรแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยต้องแยกออกก่อนนะความฝันหลักๆมันมีอยู่3สาเหตุด้วยกันสาเหตุแรกเนี่ยนะครับก็มาจากเรื่องของความเครียด อย่างคุณตั๊กเนี่ยอาจจะส่องกระจกแล้วเครียดปุ๊บเนี่ย
ก็ฝันร้ายไปเลย
กลางคืนก็เก็บไปฝันแล้วนะครับ
เครียดเรื่องอื่น
เครียดไงว่าทำไมเราสวยอย่างนี้สวยเกินไปภูมิใจจริง
หรือบางคนแบบทำงานนะครับเจอเจ้านายตำหนิต่อว่ามาเนี่ย
ก็เครียดเนาะ
เครียดปุ๊บเนี่ยกลางคืนก็แบบเอาไปฝันว่าตกงานอะไรแบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ยไม่ถือว่าเอามาตีเป็นตัวเลขหรือเอามาทำนายไม่ได้ แบบประเภทที่2เนี่ยนะครับก็คือว่าในเรื่องของความฝันเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับในลักษณะของทางกายภาพของเราบางคนเนี่ยอาจจะแบบ